เนิร์ดรีวิว
迷うな。
คิเมสึโนะยาอิบะ
อืม
มูเกนเทนเออโทษที Mugen Train อ่าต้องสำเนียงญี่ปุ่นนิดนึง Mugen Train
ไม่ใช่สำเนียงญี่ปุ่นนะมุงเงินกับเทนคือ
ไม่ไม่ได้ ก็เรื่องราวนะครับต่อจากฉบับซีรีส์นะฮะ
ก็คือดูซีรีส์จบปุ๊บดูอันนี้ต่อได้เลย
จบต่อได้เลย เพราะว่าก็คือซีรีส์มันทิ้งไว้ที่ซีรีส์มันทิ้งไว้ที่ตัวละคร สาม ตัวละครหลักที่นำมาโดยทันจิโร่เนี่ยหน่วยพิฆาตอสูรเนี่ยแล้วก็จะมีเพื่อนของเขาอีก
ครับ
สอง คน ก็คือแจมทริปนี้เพื่อที่จะไปช่วยเหลือเสาหลักอ่ะเสาหลักนี่คืออะไรถ้าเกิดอันนี้เดี๋ยวผมอธิบายคุณอ้ำก่อนความหมายของเสาหลักคือคนเนี่ยแหละมนุษย์นี่แหละที่อยู่ในหน่วยพิฆาตอสูร
ครับ
ที่เขาเรียกว่าเสาหลักเพราะว่าเป็นกลุ่มบุคคลที่ความสามารถตีบวกอะสูงสุด
อืมอืมอืม
ในบรรดาเล้งของหน่วยพิฆาตอสูรเนี่ยเสาหลักเนี่ยนี่คือทีที่สุดแล้ว
อ่า
best ของของรุ่นแล้วอะไร top ของรุ่นอะไรอย่างเงี้ย
อืมท็อปของรุ่น
ก็จะ รวบรวมคนเก่งๆ แล้วก็มา team up
โอเค
เพื่อที่จะไปสู้กับพวกแบบอสูรตัวยากๆตัวโหดๆอะไรอย่างเงี้ยเพราะอสูรมันก็จะมีเลเวลของมันใช่ไหม
ก็จะมีคนเจ๋งๆ มีคนโหดๆอยู่
เอออะไรอย่างเงี้ยเสาหลักคนเนี้ยเป็นเสาหลักที่ชื่อว่าเรนโงคุก็จะเป็นเป็นผู้ชายที่มีบุคลิกตอนแรกก็ดูเหมือนกับดูแบบทีเล่นทีจริงดูเป็นคนแบบเหมือนไม่ซีเรียสอะไรอะไร
แต่จริงๆเป็นเสาหลัก
เป็นเสาหลัก
อ่าโอเค
คืออย่างนี้ต้องบอกก่อนว่าไอ้ตัวเรนโงคุเนี่ยมันได้เคยได้เกริ่นเอาไว้อยู่ประมาณหนึ่งในตอนซีรีส์
ซีรีส์แต่มันไม่เคยเห็นตัวจริง
อ่าเห็นแล้วด้วย
เห็นด้วย
แล้วก็เห็นพฤติกรรมแบบดูดู
รักสนุก
คนละรักสนุกเอออะไรอย่างนั้น
ชอบไปบุกตามผับตามบาร์
ฉันชอบเที่ยวกับคนแปลกหน้าอ่าเรียบร้อยเก็บที่กู
<laughs> ว่า
เรนโงคุเนี่ยคือได้รับภารกิจให้ไปปราบ
อ่า
อสูรตัวหนึ่งซึ่งเป็นระดับ big เนี่ยระดับเลเวลสูงๆ
ก็คือเป็นหน้าที่ของเสาหลักอยู่แล้ว
เป็นหน้าที่สำคัญที่ต้องไปทำอยู่แล้วแต่เคสเนี้ยมันมีความเสี่ยงกับบุคคลอื่น
แล้วไงต่อ
ๆ ที่อยู่รอบข้างเพราะว่าไอ้ตัวร้ายตัวเนี้ยไม่อยู่ในรถไฟ อยู่รถไฟที่เรียกว่าหัวจักรรถไฟหัวจักรนิรันดร์พูดง่ายๆว่าไอ้เนี่ยไอ้ตัวร้ายตัวเนี้ยก็คือมันจะพยายามกอบกินชาวบ้านที่อยู่รถไฟคันนี้แหละ เพื่อเอาไปเป็นเป็นพลังของมันนั่นแหละขณะเดียวกันมันก็กะว่าถ้าเกิดมันสามารถปราบไอ้เสาหลักได้เนี่ยมันก็จะได้รับความชื่นชมของจากทาง
อืม
The Big Boss มากขึ้นด้วยและอาจจะให้แบบให้ด้วยให้นี่อะไรเงี้ยเป็นของขวัญตอบแทนอะไรอย่างนี้
เออเออ
เรนโงคุนั่นแหละก็คือต้องไปปราบอีนี่แต่ขณะเดียวกันด้วยความที่มันเป็นรถไฟแล้วมันมีพวกแบบผู้โดยสารเยอะเลย
ก็ต้องป้องกัน casualty
ใช่ก็เลยส่งทีมของทันจิโร่เนี่ยแหละ เข้าไปช่วย
อ่า
นะฮะเข้าไปช่วยงานอะไรอย่างนี้
ครับประมาณนี้อันนี้คือเรื่องเรื่องที่เกิดขึ้นในภาพยนตร์เรื่องนี้นะฮะรีวิวเป็นยังไงบ้าง
สนุกมาก
สนุกมากนะฮะ
สนุกมาก
อ่ารีวิวให้ฟังหน่อยยังไงต่อ
จำจำตอนที่ผมพูดถึงฉบับภาพยนตร์ได้ใช่ไหมเอ้ยไม่ใช่ภาพยนตร์จะบอกว่าซีรีส์มันหยอด detail ไว้เยอะแยะมาก
เออ
แล้วพอถึงเวลาที่ต้องมาเล่าในภาพยนตร์เนี่ยเฮ้ยมันเก็บ detail จากสิ่งเหล่านั้นแหละเอามาใช้
ก็เอามาทำให้คุณตื่นเต้นตกใจกันไป
คือผมเอาจริงๆมันเป็นแนวคิดที่ผมอาจจะเคยสังเกตเห็นนะว่าแบบพวกญี่ปุ่นเขาจะชอบทำแบบนี้ก็คือทำอ่าเหมือนกับทำซีรีส์ขึ้นมาก่อนหนึ่งเรื่องก่อนแล้วก็ค่อยสลับกับการทำภาพยนตร์แล้วค่อยกลับไปทำซีรีส์ต่ออะไรอย่างเงี้ย
อืม
เอออย่างพวกโคนันเป็นเรื่องราวที่ทำให้คนแบบนึกออกไหมคือสามารถสร้างแฟนทั้งกลุ่มของคนที่เป็นคนชอบทีวีด้วยในขณะเดียวกันกลุ่มที่ดูทีวีจบก็ไม่จบนะเพราะว่ามันมีบางเรื่องที่มันเกี่ยวเนื่องกับสิ่งที่จะไปเล่าต่อในภาพยนตร์ก็คือต้องเข้าไปดูในโรงภาพยนตร์อีก
โอ้โหคือเอาง่ายๆอ่ะทำภาพยนตร์แบบไม่สนใจแฟนแฟนขาจรเลย
โอ้ เออ เออ เออไม่ไม่ทำทั้งขึ้นทั้งร่องอ่ะคือคือกะกวาดหมดเก็บทั้งแบบเรตติ้งในทีวีเก็บทั้งเงินในภาพยนตร์โรงภาพยนตร์อย่างนี้นะ
อื ม
สนุกสนานมากเป็นวิธีการของญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นแม่งซาดิสเนาะแม่งมีความแบบ obsess กับการใส่ detail อะพอมึงไม่ดูซีรีส์มึงมาดูนี้ปุ๊บอ่า เสาหลักมึงงงแล้วไอ้สัตว์
มึงพลาดเลย
มึงได้รูดเสาแน่นอน
มึงจะกลับมาดูซีซั่นสองเหรอไม่ได้มึงกลับไปดูภาพยนตร์ก่อน
<laughs> คือแบบ
ฉลาด
มึงไม่มึงกะไม่ขายตัวหนังให้คนทั่วๆไปเลยคือกะว่าแบบถ้าสมมติว่าผู้ชายหรือผู้หญิงเนี่ยเป็นแฟนกับซีรีส์เรื่องนี้ใช่ไหมสรุปพอไปดูในโรงเนี่ยพาแฟนไปด้วยแฟนแม่งนั่ง
เออ อืม อืม เอออะไรวะเสาหลัก
<laughs> มันเกิดอะไรขึ้นวะอะไรอย่างงี้
อะไรคือผมเลยบอกว่ามันการเป็นการหยิบ detail ที่เรื่องบางเรื่องมันเคยเปิดเผยไว้ในซีรีส์แล้วเอามาใช้อย่างสนุกสนานนะฮะอย่างเช่นเรื่องของเรนโงคุเนี่ยตอนที่เรารู้จักเขาโดยเบื้องต้นเนี่ยในซีรีส์เนี่ยแค่ที่ผมบอกเป็นดูผู้ชายเป็นดูบุคลิกเป็นคนหลั่นล้าดูเป็นคนแบบรักสนุกนู่นนี่นั่นไม่แน่ใจว่าความจริงจังของเขากับการทำงานมันระดับไหนโอเคเรารู้แต่ว่าเขาเป็นระดับ
อ่า ครับ ครับ อืม
the big ของหน่วยพิฆาตอสูรเนี่ยแต่เราไม่เคยเห็นการการกระทำของเขาไงเราไม่เคยเห็นการต่อสู้ที่หน้างานเขาไง
อืม เออเออเออ
เรื่องนี้มันก็ดึง detail เนี้ยมาใช้
แล้วเอามาขยายความให้ดู
แล้ว ใช่มาขยายความมัน explore ขึ้นมาแล้วก็แบบโหเฮ้ยไอ้นี่มันไม่ธรรมดาจริงว่ะคือเข้าใจเลยว่าคืออย่างงี้เข้าใจเลยว่าคำว่าเสาหลักมันคือ
อ่า
peak ยังไงและยังมี point บางอย่างที่สามารถไปต่อยังซีซั่นต่อไปได้เวลาที่เขาเกิดเขาทำซีรีส์ซึ่งมีอยู่แล้ว
อืมอืม
ผมได้ยินมาแล้วว่าเขามีซีรีส์ซีซั่นต่อไปแน่นอนคือพูดง่ายๆอย่างที่ผมบอกคุณก่อนที่คุณจะผ่านไปซีซั่นสองเนี่ยคุณต้องผ่านด่านนี้ก่อนถ้าเกิดคุณไม่ผ่านด่านนี้คุณไม่
อืมอืม
get เพราะมีหลายเรื่องที่มันมาบอกตอนนี้นะครับแล้วก็เรื่องของตัวละครทันจิโร่ที่ผมเคยเล่าไปว่าทันจิโร่เคยสูญเสียครอบครัวไปใช่ไหม
อืมอืมอืม
มันก็มีหยิบมุมมุมหนึ่งเว้ยดึงทันจิโร่กลับไปรำลึกถึงเรื่องนี้อีกครั้งหนึ่งแล้วกลับไปถามตัวเองว่าเฮ้ยไอ้ที่ผ่านมาเนี่ยไอ้ที่เราต้องบากบั่นสู้ตรากตรำสู้กับอสูรมาตลอดเนี่ย
คำพูดฮะไอ้เหี้ย
ตรากตรำ
ตากตำนะอ่าแล้วไงต่อ
บากบั่น เราทำไปเพื่ออะไรแล้วพอทำไปแล้วมันืได้อะไรกลับมาไหมแล้วถ้าเกิดมันมีโอกาสโอกาสหนึ่งที่ทำให้เราได้กลับไปอยู่กับครอบครัวได้
อ ม เออ
เราจะรู้สึกยังไง
อ๋อหมายถึงว่าถ้าเกิดว่ามีคนมอบโอกาสว่าเฮ้ยเลิกสู้กลับอยู่ครอบครัว
เออ กลับไปอยู่กับในชีวิตที่อาจจะเป็นเหมือนกับความฝันกลับไปอยู่กับสิ่งที่คิดว่าเฮ้ยมันทำแล้วมันอยู่แล้วมีความสุขมันคือการทำให้แบบตัวละครจากที่มันสามารถ
เออ
move on จากจุดนั้นมาได้แล้วอ่ะคือความจริงมันกลายเป็นว่าข้างในมันลึกๆอ่ะแม่งยังมีความรู้สึกโหยหาสิ่งนั้นอยู่เว้ย
อืม
แล้วพอโหยหาแล้วพอมีคนหยิบยื่นเรื่องนั้นให้เนี่ย
ลังเล
ติดกับ
อ่
มันมีอารมณ์ติดกับอยู่
ก็เลยทำให้เหมือน story พวกเนี้ยมัน touch ไปกับคนดู
อืม
แล้วคนดูที่แบบว่าดูซีรีส์มาแล้วติดเป็นแฟนเหนียวแน่นเนี่ย
ใช่ อืม
พอไปดูในโรงเนี่ยไออาการที่ว่านั่งร้องไห้จนจบหรือความเท่หรือแล้วก็ตามที่เขาพยายามที่จะแสดงออกมาเนี่ย
อืม อืม
มันก็เลยติดตาติดใจ
ใช่มัน touching มากอะแล้วอย่างที่บอกอะคือต้องขอบคุณว่าซีรีส์เนี่ยมันสร้าง
อ่า
layer ตัวละครไว้ได้หนาพอดีพอที่จะทำให้เรารู้สึกว่ามันหยิบมุมนี้กลับมาแล้วมัน
มันคลิกเลย
มันมามันคลิกเลยแล้วก็แบบมันทำให้เราแบบเกิดความตั้งคำถามด้วยปะ
มันหมุนเลย เออ
เฮ้ยถ้าเกิดกูเป็นอย่างทันจิโร่นี่กูจะยังไงวะเออเกิดความคิดนี้นะแต่แต่คือเรารู้แหละว่าสุดท้ายมันจะมีอะไรบางอย่างที่มันคลี่คลายแล้วก็นำพาสู่เหตุการณ์ถัดไปอะไรอย่างนี้นะครับแต่ก็เนี่ยแหละมันเลยทำให้เราเกิดความแบบอึกอักอยู่นิดนึงอะไรเงี้ยซึ่งโอ้โหต้องยอมรับว่ามันมัน
อืมอืมอืม
hook ได้ทุกจุดอะแล้วมันทำออกมาได้แบบ good อะ very good เลยอะส่วนเรนโงคุเนี่ยเอาจริงที่เมื่อกี้ผมบอกไปอะพอเราได้เห็นเขาการปฏิบัติงานของเขาแล้วอะมิหนำซ้ำเรนโงคุเราได้เห็น deep บางอย่างของเขาด้วยด้านลึกบางอย่างของเขาด้วยเอาจริงเนี่ยจุดที่เป็นไฮไลท์ที่หลายๆคนเวลาพูดถึงในรีวิวกันเนี่ยเขาจะพูดถึงตัวละครเรนโงคุเป็นพิเศษเพราะว่าอะไรต้องยอมรับว่าในซีรีส์บทบาทเขาไม่ได้เยอะพอดึงมาในหนังตอนฉากแรกๆก็ยังไม่เข้าใจว่าเอ๊ะไอ้นี่มันจะกลายเป็น The Peak หรือเป็นเป็น The Boss ของเรื่องราวนี้ยังไงอะไรหมายถึง The Boss ของฝ่ายดีนะอะไรอย่างเงี้ยแต่พอดูไปเรื่อยแล้วพอเราได้เห็นด้านลึกๆของมันได้ได้รู้ว่า
อืมอืม
deep ของตัวละครนี้มันคืออะไรมันคือคนประมาณไหนเป็นอะไรมาก่อนอะไรอย่างเงี้ย Oh my god มันแบบโอ้โหผมผม stun ไปเลยอ่ะแล้วถึงจังหวะสำคัญของเรื่องอ่ะยอมรับว่ามึงปูตัวละครที่แบบตอนแรกนี่บางเฉียบเลยใช้เวลาประมาณผมว่าเอาจริงซีนของเขาที่มีอยู่ราวๆไม่เกิน สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของเรื่องด้วยซ้ำรวมๆกันอ่ะนะแต่แม่งตี peak อ่ะแม่ง deep ว่ะแม่งเจ๋งว่ะแล้วเข้าใจแล้วว่าแบบโอ้โหทำไมคนถึงสรรเสริญการ์ตูนเรื่องนี้กันมากเพราะว่ามันเนี่ยมันทำให้เรื่องแบบที่มันเหมือนแบบไม่น่าจะมีอะไรอ่ะแม่งกลายเป็นดูมีอะไรขึ้นมาเว้ยแล้วพอมันดูมีอะไรปุ๊บแม่งกลายว่าทำให้คนแบบรู้สึกว่าโอ้โหแบบจิตผูกพันกับตัวละครนี้ไปได้อย่างอย่างง่ายตาเฉยอ่ะแล้วทำให้เกิด
อืม อืม
Attack Impact อย่างมากอ่ะซึ่งผมยังไม่เล่าในตอนนี้แล้วกันเอาเป็นว่าถ้าเกิดเราสรุปเฉพาะส่วน
ไม่เล่า
no spoil เนี่ยก็จะเล่าได้ประมาณนี้ก่อนนะครับพูดถึงจุดนี้แล้วให้คะแนนเลยแล้วกันผมให้ เก้าจุดห้า เต็มสิบ
อ่าเก้าจุดห้าเต็มสิบ
อืม ขอหักนิดนึงผมรู้สึกว่ามันมันมีมันมีจังหวะโกงของเรื่องอยู่นิดนึงโกงแล้วแบบผมว่ามันใส่แล้วเข้ามามันแปลกๆคือผมไม่แน่ใจว่ามันต้องการจะสื่อสารอะไรไงมันจะมีจังหวะหนึ่งอยู่ช่วงประมาณกลางๆเรื่องอะไรผมไม่รู้ว่าจะมีใครคิดอย่างผมป่ะนะ
อืม อืมอืมอืม อืมอืม
แต่ผมรู้สึกว่ามันมันเป็นช่วงที่แบบมันจะมีอสูรขึ้นมาให้ปราบอะไรเงี้ยแล้วปรากฏว่ามันมีความ continue บางอย่างที่ผมรู้สึกว่าการใส่ฉากนี้เข้ามามันทำมันมาคัดมากั้นแล้วมันทำให้แบบเกิดความไม่ต่อเนื่องอะไรบางอย่างกับซีนที่มันควรจะเป็นต่อไปอะไรเงี้ย
อื
ไม่รู้ว่าเกิดใครดูแล้วเข้าใจก็ก็บอกได้นะครับ
ม อ่ะโอเค
Spoiler alert! Spoiler alert!
ผมต้องยอมรับว่าไม่อยากจะเชื่อว่าสุดท้ายเรื่องราวมันจะคลี่คลายให้เรนโงคุ ซะอย่างนั้นนะครับ คือเข้าใจแหละว่ามันเป็นการสร้าง Impact Emotion ต่อตัวละครทั้งคณะ คือมันทำให้เรามันสร้าง Emotional Impact ระดับแบบพีคมากอะแล้วผมยอมรับเลยว่า คือเราคิดว่าโอเค ถ้าเกิดจะมีตัวละครสักตัวหนึ่งต้องพลีชีพอะเรนโงคุก็เหมาะสุดแหละ ก็ต้องสมควรสุดแหละ เพราะว่าอะไรคือเป็นระดับนึกออกไหมเป็น The Boss ของ Demon Slayer นะ แล้วถ้าเกิดการสูญเสียเนี่ยมันทำให้เกิด Impact ต่อมวลรวมทั้งหมด มันก็สมควรอะแต่มันก็ขยี้ใจเอาเอาแรงเหมือนกันอะแต่มันก็ดีตรงอย่างนะ คือมันดีอย่างไหมมันดีตรงที่ว่าเราได้เจอกับอสูรข้างขึ้น โอ้โห แบบ มันทำให้เราเข้าใจเลยว่า โอ้โห การที่ทันจิโร่เนี่ย กว่าจะไปถึงเลเวลในการที่สู้กับไอตัวพวกนั้นได้เนี่ยไม่อีกไกลมาก เพราะดับเสาหลักอะยังเอาไม่อยู่อะคิดดูเป็นเสาหลักมันเก่งนะ มันเก่งจริงนะ ต้องยอมรับว่ามันปูเนื้อเรื่องของเรนโงคุออกมาได้ดีมาก แล้วทำให้เราเห็นโอ้โหตัวละครนี้มันความสามารถ peak จริงอะไรอย่างเงี้ยพอถึงเวลาเอาจริงอะตอนนั้นอะตอนดูเสร็จแล้วคิดคิดหนักแทนทั้งคณะเลยนะทั้งทั้ง Demon Slayer เลยลำพังแค่มาตัวเดียวแม่งยังขนาดนี้แล้วถ้าเกิดมาเป็นหมู่คณะแม่งจะขนาดไหนวะนึกออกปะ ฉากที่เรนโงคุบอกแม่ว่าผมทำดีแล้วใช่ไหมฉากนั้นเออจริงผมอินนะเอาจริงผมอินแล้วก็น้ำตาคลอไปนิดนึงเหมือนกันฉากนั้นอ่ะนั่นแหละอย่างผมบอกคือมันมันดีตรงที่ว่ามันปูเรื่องบางอย่างของความหลังของเรนโงคุด้วยแล้วก็ปูดีด้วยนะปูแบบอย่างที่ผมบอกใช้เวลาไม่เยอะแต่แม่งละเอียดคือผมรู้สึกว่าวิธีการแบบเนี้ยมันมันดีตรงไหนรู้ไหมมันดีตรงที่คนที่คนบางคนอาจจะไม่ได้อินตัวละครนี้เป็นพิเศษแต่อยากรู้จักตัวละครนี้ก็ได้เนื้อเรื่องในแบบที่เพียงพออีที่ถามว่ามันฉากไหนมันจะเป็นฉากที่หลังจากที่อะไรนะมันจะมีการ ticket ตั๋วรถไฟใช่ป่ะมีงานแบบเก็บตั๋วรถไฟคนที่ขึ้นมาเรียบร้อยสแตมป์เสร็จแล้วก็เออมันก็มีเนื้อเรื่องมาบอกที่ว่ามันมีกลิ่นของอสูรใช่ป่ะที่มันเหมือนกับว่าพอสูดเข้าไปแล้วมันก็จะสลบสลายหลับไปแต่ผมไม่เข้าใจตรงนี้ว่าพอหลังจากมันคลิกไอตัวตั๋วเนี่ยเสร็จปั๊บปุ๊บเนี่ยมันจะมีซีนจำได้ใช่ไหมมันจะมีซีนต้องสู้กับอสูรอีกสองตัวหลังจากสู้เสร็จภาพตัดกลับมาไอ้พวกนี้หลับไปแล้วผมก็เลยงงว่าเอ้าสรุปแล้วมันได้สู้หรือไม่สู้วะหรือมันหลับหรือมันฝันวะหรืออะไรสักอย่างอันนี้คือผมไม่เข้าใจความ continue ของมันไงผมรู้สึกว่าการใส่เข้ามาตรงจังหวะเนี้ยหรือว่าไม่ใส่จะดีกว่าไหมมีอะไรที่ที่ใครได้บอกผมได้นะครับ